ยวนะครับ เดี๋ยวมาดูครับนี่ทะยานไปครับข้างหน้านั้น ความห่างเมตรแปดสิบนะครับเมตรแปดสิบเซนติเมตรทีเดียว นี่ครับจับตาดูครับเทคนิคนะครับเดี๋ยวมีเทคนิค ใหม่ๆนะครับให้พี่น้องรับรองว่าพี่น้องคงไม่เคยชมมาก่อน นะครับเป็นเทคนิคการห้อยโหนนะครับ การห้อยโหนโจรทะยานนะครับ
นี่แหละครับท่านที่เคยชมในโทรทัศน์นะครับหรือว่าในทีวี แต่นี่เป็นของจริงเลยนะครับนี่ของจริงนะครับที่เล่นอยู่ข้างบนนี่คือของจริงนะครับ นะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ เพื่อเป็นมา
เอาละครับตบมือนะครับตบมือให้กับคณะสิงโตนะครับ
ก็ชมกิริยานะครับสิงโตเขาจะทำกิริยาแบบไหน นะครับไม่ว่าจะเป็นการดุร้าย นะครับการล่าเริงนะครับเป็นกิริยาของสิงโตทั้งนั้น เราจะชมสิงโตเพลินนะครับชม